างแมงโดกูละกันไม่ต้องสนกูนะกูโดมาแปดรอบละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทษละกันผิดที่กูแหละทีกูตลอดแหละโทษละกัน
น้อง น้อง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  น้อง
ไม่พัฒนาการสมอง
น้อง กูขอโทษมึงถ้ากูทำอะไรผิดพลาดไปกูไม่อ่านดวงมึงแปดโดน้อง มึง
โดให้มันจนหมดบัญชีละกูก็เคี้ยวไปเถอะด้ามไม้กวาดอะไม่สงสารก็สมเพชกูหน่อยเหอะ
เฮ้ย เฮ้ยน้องกูขอโทษมึงอีกคนนึงมึงเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นทุกวันนี้
ไม่เคยจะใส่ใจคนเดอะไปติดตังซะแล้วอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูก็โดไปเถอะไอเบียวนี่ก็นั่งเล่นไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตกุล
นี่ มึงมึงมึงน้อยใจเฮียเลยพอมีคนหนึ่งน้อยใจมึงก็น้อยใจเหมือนกันหมดเออมึงเป็นอะไร
ใช่สิกูมันเป็นแค่คนนอกคอกโดอะไรให้ก็ไม่ถูกใจหรอกคนเฮงซวยอย่างกูไม่น่าเกิดมาด้วยซ้ำ
น้อง น้องมึงเวอร์เกินน้อง
ลุงไม่ผิดหรอกพวกแกงยี่สิบนี่แหละที่ผิดอยากจะโทรหาพ่อแม่จริงๆว่าทำไมให้พวกผมเกิดมาจน
ไม่กูผิดเอง พอดี
ยี่สิบมันไร้ค่าถ้าชาติหน้าเกิดมาขอรวยล้นฟ้าเอจะได้สนใจโดราบ้างวาสนาเราก็มีให้เอแค่นี้
โอ้โห กูผิดอะไรวะเนี่ย
เนี่ยพออย่างก็ประชดไม่จริงใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมิ่นเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบบาทคงเสียงไม่ดังพอ จะประชดคนโดทำไมเขาให้เงินนะเอสำนึกสิ เออกูอยู่ตั้งแต่โดห้าบาทโดตั้งแต่พี่เคยดูตีสิบทำไมต้องด่ากันด้วยเจฟเสียใจนะ
กูไม่ได้ด่าไอ้เหี้ย
คือมันแค่ยี่สิบแล้วมันทำไมวะกูก็แค่อยากให้มุงขำหัวเราะจริงใจสักครั้งก็ไม่เคยมีเพราะแค่ยี่สิบ
โอ้โหมึงเป็นเหี้ยอะไรน้อยใจเหี้ยอะไรกันเนี่ย